สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านเลยนะจ๊ะนะ วันนี้ก็มาอยู่กับส้ม วี แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้ส้มจะมาพามาดูในส่วนของ Isuzu กันบ้างนะจ๊ะ คันนี้สีดำสวยๆแบบนี้นะคะ กับ D-Max ปี สองพันสิบห้า นะคะ สวยมากๆเลยนะคะนะคันนี้ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ ส้มแนะนำเลยนะคะนะคันนี้สวยมากๆนะจ๊ะ คันนี้จะเป็นเครื่อง สองจุดห้า นะคะ ตัว Spaccab นะคะ ดูรอบคันนะจ๊ะ สวยมากๆนะคะ รถเดิมๆ เครื่องเดิมๆนะจ๊ะ สีเดิมๆนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นวันนี้นะคะ ใครที่จอง Isuzu นะจ๊ะ เรามีโปรโมชั่นทันทีก็คือว่าให้สิทธิ์ล็อกรถเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าที่จองออนไลน์นะจ๊ะ แล้วก็จะได้บนโปรค่าน้ำมันนะคะ หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะส่วนใครที่ยังสงสัยเรื่องเอกสารนะคะ ลองโทรมาสอบถามข้อมูลกับส้มได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด สาม สี่ สอง ห้า ศูนย์ นะจ๊ะ เดี๋ยวเราตามไปดูด้านในกันบ้างนะคะ กับคันนี้นะคันนี้เนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ จะเป็นสีดำตัดครีมนะคะ ระบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะจ๊ะ ดูด้านในกันบ้างนะคะสวยมากๆเลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ที่ วี แปดแปด ของเรารับประกันคุณภาพเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนาน สาม เดือนนะคะ หรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลนะจ๊ะ ไม่เป็นรถที่สวมซาก แล้วก็ไม่เป็นรถที่จมน้ำหรือว่าชนหนักแน่นอนนะคะนะ สะดวกมากๆเลยนะคะ สามารถเปิดแคปได้นะคะคันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นิดๆเท่านั้นนะคะ รถปีใหม่ไม่น้อยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านห้องเครื่องกันบ้างนะคะที่ วี แปดแปด ของเรารับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนาน สาม เดือนนะคะ หรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลนะจ๊ะ วันรับรถเราเปลี่ยนแบตใหม่ให้ให้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะจ๊ะ ปี อ่า ฟรีค่าแรง หนึ่ง ปีนะคะ สำหรับค่าแรงช่างนะ ใครสนใจรถเนี่ยส้มอยู่ วี แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ไปไม่ถูกมาไม่ถูกโทรมาหาส้มได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด สาม สี่ สอง ห้า ศูนย์ นะจ๊ะ หรือใครอยู่ละแวกใกล้เคียงนะคะ ส้มอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ถนน สามสี่ศูนย์ กมที่ สามสิบห้า อยุธยาสุพรรณบุรีนะคะ ผ่านไปผ่านมาเนี่ย แวะเข้ามาดูรถสวยๆได้เลยนะจ๊ะ รถที่เรามีให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันเลยนะคะนะ ถูกใจคันไหนชอบคันไหนลองโทรเข้ามา สอบถามข้อมูลได้นะคะ หรือว่าจะแวะเข้ามาดูก็ได้นะจ๊ะ ส้มเปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งนะจ๊ะ จนถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น นะคะ เปิดทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการเลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา วี แปดแปด ทำรถสวยๆให้ดูกันแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ส้มลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ